ก็เมื่อกี้มายืนตรงไอ้นี่คุมเรือแล้วก็กด
ถูก
A ถูกไหมแต่มันไม่ยอมจับ
ใช่ให้แพร มันนี่นะเห็นนี่ปะ
อ่า
นี่คือถังรีไซเคิลเรามีเลข2เห็นปะ
อ่า
คือเรามีขยะอยู่2ชิ้น อันนี้ขีดแดง พลังหมด เราต้องหยิบขยะมากด A ตรงนี้มันจะหยิบขยะมาชิ้นหนึ่งมันก็จะเหลือ1มาใส่ในนี้กด A พอขับเสร็จน้ำมันก็จะหมดการที่จะเอามาเติมคือไอ้เหลิมเติมเห็นนะเหลิมก็จะเอามาเติมแล้วมันก็เลข9อ่ะพอเลข9เสร็จแล้วก็มาหยิบใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้มันเต็มเขียวอ่ะจะสตาร์ทก็ไปทุบมัน2ทีมันก็จะติด อ่ะแล้วบังคับกด A
โหหยิบขึ้นมานะผิดอันแล้วก็ไม่ใส่
A อ่ะแล้วซ้ายขวา เออน่ะบังคับเรือเห็นไหมขวาซ้าย เฮ้ยเหลิมยิง อย่างน้อยเราก็ตายยากขึ้นอ่ะเหลิม เรามีคนคุมหางเสือ แม่ดูน้ำมันด้วยนะ เฮ้ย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 
เรียบร้อย
โอ๊ย
มันไม่เห็นหมุนเลย
ถ้าจะหมุนเร็วถ้าหมุนเร็วต้องใช้2คนเห็นไหม
นี่หมุนดิวินหมุนดิ
การใช้2คนอ่ะจะทำให้เรือหมุนเร็วขึ้นเดี๋ยวเหลิมต้องมาช่วยแพรหมุนนะซ้ายแพรซ้าย เหลิมไปช่วยแพรหมุนด้วยนะ เหลิมหมุนขวาหน่อย
หมุนขวา
หางบังคับหางเสือบังคับหางเสือช่วยกัน
อ้าวโดนตี
กดตัวแล้ว
ตีมันยิงมันยิงกด X ค้างยิง X ค้างแล้วปล่อย
ไหนวะ
X ค้างแล้วยิงX ค้างไว้แล้วปล่อย ค้างไว้แป๊บหนึ่งอ่ะ
ไปไหนล่ะ
เล็งเล็งแล้วปล่อยยิงปุ้ง ยิงอีกนั่นแหละ
ยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะกี้
ยิงให้โดน ยิงยิงยิง เดี๋ยวกี้ชุบชีวิตอ้าวขึ้นมา นั่นแหละ รอดแล้ว เฮ้ยรอดว่ะ รอดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยซ้ายดิซ้ายซ้าย
ซ้ายไปไหนก็ซ้ายมันมีไอ้นั่นน่ะมันมีน้ำอ่ะ
นั่นแหละถูกแล้ว รอดแล้ว เติมน้ำมันเติมน้ำมัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไอ้เหลือมตกตายเลย นี่ไงเฮ้ยมันไปแล้วตีมัน นี่ไง ยิงมัน มาไปลุยลุย ตกของก่อน เฮ้ยเราชนะได้นะเนี่ย
ถุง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 
เออเออเออ เออ ถ้าเล่นตัวผู้ชายอ่ะจะบังคับหางเสือ
โอ้ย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 
ได้ดีกว่าหน่อยนึง
แล้วกูทำไมให้มันตีแทนเรา
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ต้องให้จัดการเอง
เฮ้ยชนแล้วเริ่ม
กูไม่ช่วยเลยอ่ะ
เอออากูไม่ช่วยเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่สวัสดีครับ
ครับผม โอเค
น้ำมันจะหมดเอาน้ำมันมาใส่ให้หน่อย
บอกชนะ
ใส่ให้มันตรงด้วย
เออ เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน เติมให้เต็มถัง เขียวแล้วไปเลย
เอาไอ้ตู้เซฟนั่นไหมน่ะ
เฮ้ยตู้เซฟตู้เซฟกิ้ง
ตกไม่ทันนะเด็กไอ้ตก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  เออเหลืองแม่นว่ะ
ทัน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 
ช่วยกัน ถ้า
เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไหนขาวๆ
เนี่ยเมื่อกี้แสงเมื่อกี้
ไอ้อะไรวะไม่รู้อะ
สมบัติไง
เนี่ย
เฮ้ย ไอ้ห่าอ๋อถ้าแสงมาคือ
แต่มันต้องเก็บ
ลูกระเบิดจะหล่นลงมาตรงแสง
เห็นไหมแพ้ก็ว่าอยู่ไอ้แสงขาวๆที่เขาถามอยู่ไอ้นี่ก็ยังบอกว่าของของ
เออมัน
นึกว่าสมบัติคราวที่แล้วสมบัติไง
ของ
โอ้ย เออนี่ก็ได้บังคับหางเสือได้ดีเขียนภาษาอังกฤษว่าอะไร เออน้ำมันไปใส่ก่อน
เอาของไงนะเอาของกด A
เออแล้วไปใส่
แล้วก็มาใส่
น้ำมันเออ
แต่ต้องดูให้สีมันตรงนะเพียงแพรไม่ใช่ว่ามีเกี่ยวอะไรได้ก็ใส่นะ
ไม่ใช่แพรหมายถึงว่าเอาจากถังรีไซเคิลไปใส่น้ำมัน
เออ
แต่ไม่ได้หมายถึงตกถ้าตกเนี่ยต้องดูข้าง
อ๋อ
เอาแล้ว
ล่าง
ได้ละ
เออ เห็นป่ะคราวนี้เลี้ยวเรือได้ดีกว่าเดิมเห็นป่ะ
เอาเร็วๆสิไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไม่เอาหรอไง
ไอเหลืองไม่ตกอ่ะ
เออ
ยัดใส่นี่อยู่ไง
เห็นแล้ว เออเลี้ยวขวาเออ เออเลี้ยวดีกว่าเดิมเยอะเลย ตัวผู้หญิงแรงน้อย
เฮ้ยน้ำมันมันจะหมดอ่ะเอาน้ำมันมาใส่ให้หน่อย
อู้ เฮ้ยติดอะไร น้ำมันหมดเรือจะหยุดพอหยุดเสร็จค่อยมาใส่ก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่เรา
โอ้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 มันไม่เห็นไปเลยเลี้ยวไม่ไปแล้วอ่ะ
ต้องช่วยกันฉากนี้มันจะเร็วขึ้นสองคน อ๋อ เอาซ่อมเรือ ซ่อมเรือซ่อมเรือ เหลืองตกของมานี่กิ้งก็ซ่อมได้เรื่อยๆไงเอาของมาตกซ่อม เออ เวละ
เนี่ยมันไม่มีใครมาช่วยหมุนอ่ะ
อ๋ออาคุงมาช่วยหมุนหน่อย
มันหมุนคนเดียวมันไม่ไปไง
หมุนขวาหมุนซ้ายอะเพียงแพร
หมุนกูหักซ้ายจนหมดแล้ว มันเอาซ้ายขนาดไหนอู้
เนี่ยซ้าย อุ้ย เฮ้ย
น้ำพุงยังไงตาย
เดี๋ยวอุ้มขึ้นมาเอา แย่แล้วมันในนี้แล้ว อ้ายอ่ะ
บังคับหางเสือสิ
บังคับอะไรนะมันฆ่ากูอยู่เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยเป็นแผลตีกดเอ
โอ้ยตกน้ำ
เงี้ยตกน้ำ
โอ้ย ให้ปล่อยให้มันมาตีแล้วจะบอกให้บังคับคือจะเอาอะไรก่อน
มึงก็ดูสถานการณ์ระหว่างมึงบังคับเรือมันโดดขึ้นมา10 คนกู2 คนโดนตีหัวมึงจะบังคับเรือทำเกียอะไร มึงก็ต้องออกมาช่วยตีสิ
ก็ตีอยู่ไง
มึงบังคับเรือเสร็จมันกดบีออกมาแล้วมึงวิ่งมาช่วย
เมื่อกี้กดตีอยู่แต่มันตีไม่โดน
เปลี่ยนไปเป็นดับเพลิงแทนเมื่อไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนเกมให้ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกมนี้ไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดับเพลิง เดี๋ยวสอนเอง <laughs> สตาร์ทเรือ ไอเส้นข้างล่างอ่ะคือถ้ามันเต็มหลอดเราก็ชนะแล้วเส้นข้างล่างแดงๆเห็นปะ นี่เจาะให้อยู่ เจาะหินให้
โอ้ย
อ้อ
มาช่วยผมหน่อย
นัดคุ้งแล้ว